ชยมงคลบดีอริยเดชอสุรกายเปรตภูมิภูปีศาจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีเอฟ ซี ทุกท่านนะครับตอนนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานบวงสรวงนะครับ
ข้าพยองยึด ทรงเครื่องอภิสถิตเทียน
บวงสรวงปราสาทยายเหงา
เทียสิ้นสัตว์แผ่นดินปีดารมอยู่ใต้ชมปารมี
นะครับ บ้านพูนโพนชายนะครับ ตำบลบ้านชบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับคุณผู้ชมนะครับ
ข้าขออัญเชิญพระภูมิเจ้าที่ปราสาทอย่างเอานี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะมาติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยเด้อนะครับเผื่อจะมีตัวเลข
เจ้าโพธาเครื่องรกโพธารับพวงมาลาเข้าตอกดอกไม้
แล้วก็ มีสิ่งดีๆเข้ามาในสู่ในชีวิตนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ให้เครื่องทางอาดินชินเทียนทองเชิญตังวะโร
นี่คือปราสาทยายเหงาคุณผู้ชมครับปราสาทยายเหงาเป็นปราสาทที่สวยงาม
ราชัน อาพระภูมิเทพารังรัตอันเลืองอาทิตย์
นะครับเป็นปราสาทที่สวยงามนะครับ
ข้าจงอาจามีไม่ติดจิตนารานาครดังลูกในโอราเรื่องจะมองเห็นสัพพริสุขสวัสดี จึงจัดเครื่องพีกรรมมาบวงสรวงเทวะโคทรงสิริราชเรื่องลือคือหากเกียรติกาศอันตรายอาอาแรงที่จงพีนาศที่หาของหองห้องจงอารองเรือง โภคาใหญ่เจ้าเปลืองจงเรือง มานองให้อยู่ ยังยับพัน อานะโมเมสัพเทวานังสัพพตังสักการะวัฒนัง พยัญชนะสัมปันนาเทวหัสติตา เออน่ะโอ้สุดที่เลยเด้อ โอ้โอ้เนาะสุดที่เลยเด้อ เออ อ่านี่ผมจะทำอีก ตรงไหนครับท่านผู้หญิงนะครับ ตุมาเหอนุรักขันตัวโรคเยนะทุเตนะจาสาธุเอาตอนอีกเอาเอาเอาโลดเอครับอีกเอา
ก็จะมีพิธีทางสงฆ์ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับในการบวงสรวงในครั้งนี้นะครับ พิธีทางพราหมณ์และก็พิธีทางสงฆ์นะครับในการบวงสรวง นะครับงานประจำปีปราสาทยายเหงา บ้านโพนชายนะครับตำบลบ้านชบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นงานประจำปีนะครับ
ปะทุปะจะปุพังสกระวันทะนังทุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังอุตกังวะ
ทีมงานนักข่าวมาร่วมถ่ายทำ และการบวงสรวงนะครับของปราสาทยายเหงาในครั้งนี้
อ่านี่ก็จะ
นะครับ หรือว่าขุมทรัพย์พญานาคนะครับ
จะขอเดียวนะครับเนาะ สำหรับเรานะครับ
สา
และก็ทีมงานของสังขะนิวนะครับวันนี้มา
มีคำถามอวยพรก่อนนะครับที่ส่วน
นะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นประเพณีที่ทำต่อกันมาทุกปีทุกปีนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตปะทิงทัสดุบโภคบริโภคจงจำเริญวัฒนานาพอบริวารบุตรหลานเลยลืมชาทุกคนทาดาเสริญสุทิชยาอาทัพกัตทายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาตุขัดจันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาพลปตาปเจกนันจยังพลังรหันตานันจาติเชนรคังพันธามิสัพพะ
ก็จะมีการบวงสรวงนะครับ นะครับ
มานั่งอยู่ที่เดิมนะครับ
ครับในส่วนของตัวเลขนะครับคุณผู้ชมนะครับจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับ
นะฮะ
ก็มีอาจารย์ที่จุดธูปไว้แล้วนะครับจะดูตัวเลขว่าตัวไหนนะครับตัวเลขบวงสรวงทุกปีก็จะได้นะครับตัวเลขในการของตัวเลขนะครับ ตัวเลขออกมาหรือยังครับ
สี่เก้าค่ะ
ไหนสี่เก้า ไหน ตัวตัวเลขอะไรฮะ ไหนขอดูหน่อยฮะ เลขบ่
ขอขอบคุณสวัสดีท่านนะครับขอให้ทุกท่านนะครับหันหน้ามาทางด้าน
เจ็ดศูนย์สอง ออกไปแล้ว โอ้มาอีกเหมือนเดิมเนาะเจ็ดศูนย์สอง
พิธีสงฆ์นะครับ
เจ็ดศูนย์สองบ่
ลำดับต่อไปก็จะเป็น
โอ้
เจ็ดศูนย์ศูนย์หรือเปล่า
เจ็ดศูนย์ศูนย์หรือเจ็ดศูนย์สอง
พิธีเกี่ยวเรื่องการเข้าสู่การ
เจ็ด
สงฆ์นะครับ ก็เรียนเชิญท่าน
ตัวนั้นกำลังได้สองตัว
วันได้สี่เก้าแล้วเนาะ
สงฆ์นะครับก็เรียนเชิญ
อืม สี่เก้าเลยคุณผู้ชมชัดๆเลยสี่เก้า แต่เจ็ดศูนย์สองออกไปแล้ว สี่เก้า
ท่านผู้ออกพระพุทธศาสนานะครับก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์พราหมณ์นะครับหลวงพ่อเด่น
อ๋อเจ็ดศูนย์สองนะครับออกเจ็ด สองศูนย์เจ็ดนะออกไปแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับตัวนั้น
จะนำเป็น
น่าจะออกนะครับอันนี้คือเลขจุดธูปเสียงทายของปราสาทยายเหงานะครับท่านให้ตัวเลขประมาณนี้เด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ
นะครับ
เจ็ดศูนย์สองนะครับเจ็ดศูนย์สอง
เอายกมือพนมนะครับ
ขอขอ ขอชัดๆหน่อยกัน
แปด
อย่าลืมส่งในไลน์เยอะๆหน่อยด้วย
ดูดูช่องขุมทรัพย์พญานาคเด้อ
ดูตลอดเลยค่ะ
อันนี้มาแล้วครับเนี่ย
สี่เก้า
สี่เก้า
ศูนย์แน่ๆเลย
ศูนย์หรือเปล่า ศูนย์บอ แม่นบอ
ข้างล่างมันยัง
สี่หรือเปล่า
สี่
ยังไม่ลงหมดเลยเนาะต้องรอสักพักหนึ่ง
แล้วก็เล่นน้ำ
แน่ทางแน่จีเบิ้ง
มา
ครับคุณผู้ชมนะครับเราไปดูตัวเลขกันนะครับงานบวงสรวงนะครับว่าตัวเลขเป็นตัวไหนนะครับคุณผู้ชมนะครับ
โอชยามา
เดี๋ยว
อิมินา
เดี๋ยวไปดูชัดๆกันนะครับ
ทังสังขา
เลขอะไรเอ่ย
เก้าค่ะ
เก้าอะไรเก้าสี่
เก้าก็ได้ค่ะเก้าก็ได้
ได้อะไร
ห้าก็ได้เก้าเลย
วาคาวะตังโก สังฆังนามามิ
สาธุได้เลยยังยายได้เลขอะไรเลขอะไร เลขเลขอะไร
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้าสี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า สี่เก้าห้าบ่ยายสี่เก้าห้าบ่นะสี่เก้าห้า เลขเลขสวยไหม เลขสวยบ่ สวย
ไปดูเอา
เลขออกไหมเนี่ยออกน่าจะออกเนาะ
ออกไปซื้อเลยวันที่หนึ่ง
โอ้
ยาจามา
ครับบางคนก็บอกสี่เก้าห้าบางคนก็บอกสี่เก้าเก้าอ่ะเนาะ
นะโมตัสสะ
เจเตยบอกสี่เก้าเก้า
ภะคะวะโตอะระหะ
จ้ะตัวไหน สี่ยัง
สัม
สี่ข้างบนเก้าข้างล่างห้าอยู่ข้างล่าง
สี่เก้าห้า
ใช่เกี่ยวหกก็ใช่นั่นนี่
โอ้
เออมันมี
เบิ่งไอ้เจ๊เนี่ยเนาะไอ้อย่างไร
นี่สี่
สี่เก้าห้าสี่เก้า
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้าเลย
เออ
สวยไหม
เก้าหกก็ได้ด้วยนี่มันมันมันมีงออยู่ทางนี้
งอด้วยเนาะ
เก้าห้ามันทำอย่างนี้นี่
ไอ้ตัวนั้นที่มันไม่ค่อยชัดเหมือนตัวนี้นี่
อ๋ออันนี้ชัดมากเหรอสี่เก้าห้าชัดมาก
เก้าห้า อันนี้ล่ะ
เจ็ดเก้า
ยายว่า ไม่ยายว่าเจ็ดอยู่ข้างบนแน่นอนอยู่แล้ว
เจ็ดศูนย์แต่ข้างล่างน่าจะแปดมั้ง
เจ็ดศูนย์แปดบ่
เก้า
น่าจะ
เก้า
มันมันคุยครับไปดูไปได้เนาะ
เออ
เป็นหัวแต่เป็นหัวกลมแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าเลขอะไร
เก้านั่นแหละยายว่าเป็น
เออชัดๆนะ
นี่ครับตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าเลขอะไร
เดี๋ยวของกล้องมันก็ชัดไม่
แปดนะผมว่าแปด
อยู่ข้างล่างนี่
แปดบ่
ไหนยาย
ไม่ผมว่าแปด
ดูดูผ่านกล้องนะมันก็ไม่ชัดหรอก
ไม่เห็น
นี่พี่เจ็ดศูนย์ แต่ข้างล่างเนี่ยเนี่ยเห็นวงกลมๆเนี่ยพี่ผมว่าแปด
แปดเนาะ
ผมว่าแปด
เจ็ดศูนย์แปดละ
ไหนไหนจะบอกยายมาสิ
สระนังกัจฉามิ
เนาะ
ตติยัมปิ
แปดหรือเปล่า
ไม่รู้แปดหรือเปล่าแต่มันเป็นหัวแน่นอนเป็นกลมๆเนี่ย
สังฆังสรณังคัจฉามิ
นี่ยายเนี่ย
ติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
แต่ยายเห็นอย่างนี้เด้อ ยายเห็นมันกดกดมาทาง
ติ
สองมั้ง
นี้แล้ว
สรณคมนังนิธิตัง
เจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์แปดแถวๆนี้ครับ
อาสะมะพันเต
ยายว่าเจ็ดเก้า
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โอ้โหร้อนร้อนชมนะ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ครับคุณผู้ชมนะครับในส่วนตัวเลขของการบวงสรวง
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปราสาทยายเหงานะครับ บ้านโพนชาย
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี
ตำบล บ้านชบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ตัวเลข
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
เราก็อย่างที่เห็นนะครับ
กาเมสุมิจฉาจารา
ได้แล้วเรา อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมนะครับในส่วนตัวเลขนะครับก็
เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับเลขเพิ่งออกเมื่อวานเองนะครับงวดใหม่ก็มาแล้วนะครับ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
งวดวันที่สิบหกเมษายน
มุสาวาทา
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับขอให้เฮงๆรวยๆสาธุสาธุขอบคุณค่ะสวัสดีครับผม
สุราเมรยะ มัชฌะปมาป
ถวายเครื่องไทยธรรมให้กับพระภิกษุสงฆ์นะฮะพระภิกษุสงฆ์นะจำนวน สิบสองรูป ตามลำดับ
ปูราปาริปูเรตังกปา ยันโทปนรโสยะถามะนิโชติระโส
เฮียเลย
โร
พยายามรักษารูปแบบดั้งเดิมให้ได้พื้นที่ใกล้โบราณสถานเราจะช่วยกันอนุรักษ์โบราณสถานได้ยังไงบ้าง
อ่า
อันดับแรกเลยก็คือทุกท่านสามารถช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะ
อันนี้ สี่เก้าห้ากับสี่เก้าเก้าเนาะ
เรื่องของความปลอดภัยโบราณสถานว่ามีใครบุกรุกเข้ามาทำลายเคลื่อนย้ายขุดแต่ง
จ้ะ
โบราณสถานในอำเภอนายกเทศบาลนะคะแล้วหน่วยงานรัฐนะคะก็จะประสานกับกรมศิลป์นึงนะคะสำหรับในการดูแลเมื่อเรามีการเก็บขยะไปเรียบร้อยแล้วนะคะในพื้นที่โบราณสถานห้ามมิให้โค่นล้มนะคะขอให้รีบแจ้งกรมศิลปากรโดยด่วนนะคะในการตัดแต่งกิ่งไม้
ครับนี่คือสถานที่ปราสาทยายเหงานะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็จะมีต้นไม้นะครับรอบข้างแล้วก็จะมี กำแพงนะครับ ก็จะมีกำแพงอย่างล้อล้อมล้อมอย่างสวยงามนะครับ ล้อมรอบอย่างสวยงามนะครับก็จะมีต้นไม้มีจอมปลวก ใหญ่สูงนะครับปูนดินนะครับเนี่ย นี่คือปราสาทยายเหงานะครับด้านในก็สามารถไปชมได้ไปกราบได้นะครับ ครับเป็นโบราณสถานอย่างสวยงามนะครับปราสาทยายเหงานะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็มีกำแพงนะครับเนี่ย เป็นกำแพงที่เป็นธรรมชาตินะครับ
ท่านทราบไหมคะว่าจังหวัดสุรินทร์ร่ำรวยปราสาทจริงเปล่า
อย่างสวยงามนะครับเนี่ย
จริง ทราบไหมคะว่าสุรินทร์เรามีโบราณสถานทั้งหมดกี่แห่ง ไหนใครสิบแห่งบ้างคะ ใครว่ายี่สิบใครให้สามสิบเลย เฉลยนะคะจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะได้มีการสำรวจทำทะเบียนบัญชีแล้วว่ามีโบราณสถานทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบสี่ แห่ง
โอ้สองร้อยห้าสิบสี่แห่ง
แต่ทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นทั้งหมดเพราะว่าอย่างนี้นะคะเขาจะแบ่งเป็นโบราณสถานที่
โบราณสถานสองร้อยยี่สิบสี่แห่งนะครับคุณผู้ชมครับ
สามารถเห็นได้ด้วยตากับโบราณสถานที่ฝังอยู่ใต้ดินนะคะถ้าจะแบ่งก็จะแบ่งเป็นชุมชนโบราณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แห่งชุมชนโบราณหมายความว่า มีการพบ การอยู่อาศัยของมนุษย์ยุคสมัยโบราณอาจจะอยู่ตามแห่งนะคะแล้วก็มีประเภทที่เป็นโบสถ์หรือศิษย์วิหารอีกหกแห่ง
นี่คือปราสาทยายเหงานะครับคุณผู้ชมนะครับมองด้วยตาเปล่าก็สวยงามนะครับ
โบราณสถานอื่นๆนะคะอย่างเช่น
นะครับสวยงามมากนะครับก็มี
ใบเสมานะคะสมัยทวารวดีรวมอีกรวมทั้งสิ้นนะคะก็สองร้อยห้าสิบสี่แห่งด้วยกันนะคะมาแล้วจะขอกล่าวให้กับเด็กๆยุคใหม่ยุคใหม่นะคะหรือว่านักท่องเที่ยวที่ยังไม่มีโอกาสได้เคยมานะคะแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ก็จะได้เป็นข้อมูลในการเผยแพร่ให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะเชิญชวนเขามาเที่ยวกันด้วยนะคะสำหรับปราสาทยายเหงา
กำแพงล้อมรอบสวยงามนะครับ
อายุเท่าไหร่นะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าปราสาทในเขมรปราสาทในวัฒนธรรมเขมรที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะคะส่วนใหญ่แปดสำหรับปราสาทยายเหงาเนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด ปัจจุบันเราอยู่ในพุทธศตวรรษพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบหก ถ้านับแล้วนะคะบวกลบแล้วปราสาทยายเหงามีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปีเลยนะคะโอ้แสดงว่ามีคนอยู่อาศัยเป็นบรรพบุรุษของเรามาตั้งนานแล้วนะคะสำหรับศิลปะนะคะนักโบราณคดีก็ได้มาศึกษารูปแบบลวดลายการก่อสร้างกำหนดอายุอยู่ในช่วงศิลปะนครวัดปาปัวนั่นเองนะคะเขมรมาเลยถามว่าปราสาทหลังนี้เป็นที่อยู่อาศัย นะคะสำหรับกษัตริย์แต่ปราสาทส่วนใหญ่ที่ปรากฏอยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะคะจะเป็นปราสาทที่สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานรูปเคารพเนื่องในศาสนา ฮินดูก็มีนะคะ แล้วก็ศาสนาพุทธแบบมหายานแต่สำหรับปราสาทยายเหงานะคะ ก็จะเป็น น่าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นศาสนาฮินดูนะคะ เพราะว่าในยุคนั้นกษัตริย์ของเขมรก็จะนับถือฮินดู ส่วนรูปแบบรอยมีฐานของปราสาทอีกหลังหนึ่งอยู่ทางด้านทิศใต้ ปัจจุบันแนวทิศเหนือทิศใต้ หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะคะ ซึ่งเป็นทิศแห่งทิศตะวันออกนะคะ ล้อมรอบด้วยกำอ่างเก็บน้ำที่ใช้ใน อุปโภคบริโภคของชุมชนนะคะ ในจังหวัดสุรินทร์อย่างไรบ้างนะคะ ก็คือที่นี่มีภาพแกะสลักนะคะ บริเวณหน้าบัน หน้าบันก็คือส่วนที่เป็น เหนือประตูนะคะ จะเป็นหน้าจั่ว ถ้าเรามองจากทางด้านหน้าปราสาทอาจจะไม่เห็นลวดลายแกะสลัก เพราะว่าลวดลายจะค่ะแล้วก็ทางด้านข้างที่เนื้ออิฐโดยตรงเลยนะคะ เป็นภาพของ หน้ามกรคายนาคมกรหรือมักกะระนะคะ คือสัตว์ในเทพนี้เป็นสัตว์ผสมระหว่าง ตัวเป็นสีสูงสวรรค์นั่นเองนะคะ ก็สำหรับที่ปราสาทสีปราสาทยายเหงานะคะ ก็มีการอนุรักษ์บูรณะไปพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสุรินทร์ถามว่าทำไมต้องนำไปเก็บที่นั่น หลักสำคัญเลยก็คือตามพระราชบัญญัติกฎหมายนะคะ ชิ้นส่วนโบราณวัตถุที่ชิ้นส่วนโบราณสถานที่หลุดออกมาจาก โบราณสถานเนี่ยจะ